สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ ช่องตะวันรัศมีlifestyle หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาเที่ยวงานเทศกาล เอ่อ
ไม่ต้อง
บอลลูนนานาชาติครั้งที่สองนะคะทุกคน
ยืนดีๆหันหน้ามายายจะถ่ายรูปให้
นะคะ งานมหาเอ่อ การอาหารบอลลูนนานาชาติครั้งที่สองสวนใหม่ เฉลิมพระเกียรตินะคะทุกคนเนาะก็พาทุกคนทุกท่านมารับชมกันในวันนี้นะกำลังปล่อยบอลลูนกันอยู่นะทุกคนเนาะ สวยๆนะคะกล้องนี้มันไม่ค่อยสวยนะเพื่อนๆเราจะเปิดแฟลชได้ไหมเนี่ย มันได้ไหมเนี่ย แฟลชเปิดแฟลชอยู่ใช่ไหม กล้องนี้ไม่สวยเลยเพื่อน เราต้องเปลี่ยนกล้องไลท์แล้วมั้งนี่งานนี้น่ะ นะทุกคน เราเก็บไฮไลท์เอาดีกว่าไหม เราถ่ายไม่ได้เลยทุกคน สงสัยต้องเก็บไฮไลท์แล้วทุกคนเนาะ กล้องนี้ไม่ได้นะได้เก็บไฮไลท์ให้ชมกันดีกว่าเอาเป็นไฮไลท์เป็นช่วงเป็นช่วงเลยดีกว่านะทุกคนเนาะ กล้องนี้ไม่สวยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเบรกก่อนแล้วกัน มันไม่สวยอะภาพมันไม่ออกมานูดเลย
มานี่ มานี่มานี่ ไม่ต้อง ถ้าพูดไม่ฟังเนี่ยหามารับ ยัง
นะคะมาเที่ยวงานเทศกาล บอลลูนนานาชาติครั้งที่สองนะคะทุกคน นะคะงานมหา การอาหารบอลลูนนานาชาติสองสวนใหม่เฉลิมพระเกียรตินะทุกคนเนาะ ก็พาทุกคนทุกท่านมารับชมกันในวันนี้นะกำลังปล่อยบอลลูนกันอยู่นะทุกคนเนาะ สวยๆนะคะกล้องนี้มันไม่ค่อยสวยเนาะเพื่อนๆเราจะเปิดแฟลชได้ไหมเนี่ย เราจะได้ดูตอนขึ้นไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะเก็บไฮไลท์ชมดีกว่านะทุกคนเนาะ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเก็บไฮไลท์ให้ชมกันดีกว่านะ ถ่ายคลิปไม่ได้ก็เก็บไฮไลท์ไว้ชมกันนะคะ บอลลูนคู่ขึ้นแล้วนะคะทุกคนเนาะ อ้าวขึ้นเป็นคู่แล้ว เดี๋ยวรอให้ชม สวยไหมคะ นี่นะคะ สวยงามมามุมนี้ มุมนี้สวยค่ะทุกคน คนเริ่ม ก็มาชมบอลลูนกันนะคะ เป็นสองอันนะสองอันนะ เดี๋ยวเก็บไฮไลท์ให้ชมกันนะคะสองอันนะ เก็บไฮไลท์ให้ชมกันนะคะ สองอันแล้วนะทุกคนสองแล้วขึ้นทั้งสองแล้วให้มันขึ้นทั้งสองอันเดี๋ยวเอ็มมินจะเก็บ ไฮไลท์ให้ชมแล้วก็จะเก็บให้มันขึ้นทั้งสองอันเดี๋ยว แล้วไปคอยไปดูเอ่อในไดโนเสาร์ด้วยอันนี้ขึ้นเต็มที่ หนูยิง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 ให้หน่อยยิงให้หน่อยมันจะได้เป็นฟอง โอ้ <laughs> นี่ มีฟองด้วยว้าวสวยเออมุมนี้สวยแล้วทุกคนมุมนี้สวยละ สวยแล้วมันเห็นสองอันเนาะ เน็ตหลุดทุกคนเน็ต